โอ้ย โอ้ยกระตุก
ฟิตไหวไหมเนี่ยกระตุก
It's just you and me.
We'll attack our enemies.
Nice knowing you.
ทำมันกระตุกนะพวกมึง เละเป็น ชิ้น
No hard feelings, friend.
แล้วมันกระตุกเพราะไลฟ์
เออ
อา
Discord เปล่าเนี่ย
ไม่เกี่ยวครับถึงไม่ไลก็กระตุกอยู่ดีมีคนครับ
อร่อย
มัน มันจะกินกว่าเดิม
ใช่แล้วผมอัดจอด้วย
ไปไหนล่ะ ข้างบนเหรอ?
โอ้โฮ นั่นแหละประเด็น
<laughs> เนี่ยเพิ่งอัด เฮ้ย มึงแพ้คนกระตุกเหรอ ข้ามากับศิษย์น้องเว้ย <laughs> ข้าเองไม่ได้ เพราะกระตุก
อ๋อ แต่งชุดเป็นตัวไอ้ ผู้หญิงที่มันเป็นเวทในยูกิเลยอะ
อืม Dark Magician Girl นะครับ การูนะ
เออ
Sterling equipment devoid of curses or demons.
เฮ้ย ปืนภาพศิลาไม่เอา
A pleasant fluke.
มีรูนปืนนะครับ แต่ว่าไม่ได้เล่นปืน
อา สุดท้ายพวกกูเป็น ผู้คับข้าง
โหยทำไมมันไม่ไปฉากแบบที่มันนั่นกว่านี้นะ <laughs> ฉากนี้มันโหลดของเยอะมันกระตุกมากเลย แล้วรู้สึกว่ามันปรับกราฟิกให้ผมอัตโนมัติ มันไม่ใช่โหลละ
น่าจะต้องไป adjust ใหม่ให้มันเข้ากับ driver ที่อัปอะ
ใช่ น่าจะดีขึ้น
เพราะตอนที่เราแบบเล่นโน้ตบุ๊ก คือปรับนานมากกว่าจะหาที่แบบตรงกลางจริง ๆ อะ <chuckles>
อืม คอมผมอ่ะมันก็แก่
แต่ถ้าออฟฟิศ
ลงมา
อัปคอมก็คือจบเลย
เฮ้ย พี่ คน
ใช่ ทำไมมันห้าวจังวะ ฮะ ฮะ อุ้ย ไอ้เหี้ยห้าวจริง
<chuckles>
แต่มันมา คนเดียว
We're still friends, right?
ข้ามากระสิบเนาะ อุ้ย อุ้ย วง วง ตึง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 เหมือนจะมีคนอีกป่ะครับเนี่ยโอ้ ลืม เกือบลืมรับดาบ
My weapon is restored.
เฮ้ย ซากุระตรงนี้สวย แค่เดินชมฉากก็คุ้มแล้ววันนี้
โอ้ ไม่มีอะไรให้เล่นอุ๊ย
เฮ้ยมีคน แหมรอบสังหารเห
พี่
They're nearby.
รอ เหมือนจะมีสองคน
I shall purify the souls of their filth.
ภาพ
Just, just.
Die, filth.
First Blood เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหมันกวาด
Nothing personal.
ตายปะสวยครับที่ชาร์จเกาะแป๊บ
Lovely, as if freshly hammered and wrought.
ไม่รู้ว่ามันจะเรียกตีนมาอีกไหมมีตังค์ตั้งพันหนึ่งของแล้วกันของที่ต้องใช้
เฮ้ย
เฮ้ยมันถ้าสมมติว่าพี่จะโยนตังค์ให้เจเผื่อว่าถ้าพี่ตายยกให้
หือ โอ้ ครับ เดี๋ยวไป ๆ ซื้อของแป๊บ
ได้ครับคราวก่อนถ้ามีอยู่เจ็ดพันในตัวนะเราเป็นแชมป์ไปแล้ว
ซื้ออะไรดีล่ะ
ถุงหยกวิญญาณไออันนี้ใช่ป่ะครับเออมันมันคืออันไหนวะที่อ๋อยันคืนวิญญาณ
The shadow will shortly begin to spread.
ไปด้วย
เก็บโดราเอมอนก่อน
เฮ้ยตีนเบาแล้วเท้าเบาจริง
The shadow thickens.
อืม คนต่อดีกว่า
โอ้ยกระโดดบ่อยแล้วสายตามันวอกแวก <laughs> เฮ้ย
โอ้โอ
มันมันเคาะ
ไหน มาสิ มาเลยเพื่อน
ไปด้วยไปด้วยเฮ้ยมันไม่ได้ยินเสียงตีนเราใกล้หมดยังหวะ
เคาะแล้วหายไปไหนวะ
กดย่อยังไงครับอ๋อกด C
กด C ครับ กด C
ครับ
อ๋อ นู่นไง
They're nearby.
โอ้ไกลเลยโอ้ยมันโดนหยิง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 เฮ้ยโดนด้วย
นี่กูยิงโดนด้วย
เฮ้ยเฮ้ยโคตรเอาอันนี้เจ๋งโคตร <laughs> มาเพื่อสร้างคอนเทนต์ เฮ้ยเสียงมันมาละ
ทำแบบเกราะไม่เต็ม
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย
เกาะไม่เต็มเดี๋ยวเป็นเรื่อง เกาะไม่เต็ม
อืม ทางนี้ก็มาตี้หนึ่ง
They're nearby.
เฮ้ยทางนั้นก็มาทางนี้ก็มา โอ้โหแดนดี้อะไรออนจะหมดละ
What was in that last drink?
โดนยิง เฮ้ยแม่งเอาอ่ะเจฮันโซเฮ้ยมันมันมันมีสองตี้มันมีสองตี้
They're hitting me!
ไอ้เชี่ยมันก็ยิงโดนเว้ย
Stop hitting me!
ยิงโดนเรื่อย ๆ เอาดิ <chuckles>
มันอาจจะไม่รู้ว่ามีสองคน เชี่ยมีคนอื่นยิงปืนมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
ผมมันอยู่บนหลังคาครับ
นะเก็บของก่อน
มันคงไม่มาตลบหลังกันนะเว้ย
My blade is ready to unsheath.
โอ้ เอา เอาในนี้ดีกว่าพี่มา ปลอดภัยกว่าเยอะ
เคยมีทำทีเป็นตีกันเองอ่ะคุณเฟิร์สแล้วอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันมันเข้าใจว่าผมกับเจสู้กันอยู่ เสร็จเลย
<chuckles>
โดนเตตลบหลัง โอ้มัน มัน อุ้ยแม่งวิ่ง
หือ ๆขวามือออฟฟิศ
แวบแวบ
ไม่ ข้างนอก
ใช่ใช่
ๆ พี่
เราเราจะรอมัน ดักตี อยู่เงียบเงียบ
ระวัง Object ทะลุนะ ระวัง Object ทะลุนะ
ได้ได้เฮ้ยเฮ้ยทะลุบ้างทะลุบ้างดู มองแบบทะลุสักพักไม่มาอีกฝั่ง โอ้โหทุกการเคลื่อนไหวมันมีเสียงว่ะ ไม่ได้กลัวนะแค่จะดักเขา <laughs> พูดเท่ๆไว้กัน เอาไงดีนะ ให้เจนำ ไปด้วย วิ่งเราจะต้องวิ่งเข้าวงปะ เหลือสิบห้าดวงจิต
ไปไหนหมดแล้ว ไปหมดแล้ว
นั่นสิ เชี่ยแม่งหลังคาเยอะกระตุกจัด
Ah! Let the booze flow!
ไปหมดแล้วแหละ
ตายกันตรงนี้เนี่ยนะแม่สาย
วงอยู่นู่น
นี่ครับมันมีมังกรด้วยนะ
อืม ๆ
วงไกล
โอ้ยเสียวไส้นิดนึง
จ้า
<chuckles>
เฮ้ย ปกติเล่นเกมโดดๆไม่เคยเป็นเลย <laughs> พอย่าง
Mario ไง
พอย่างเข้าสามสิบมัน โอดโอย โอ้ย ผมว่าถ้าไปปรับกราฟิกให้ต่ำลงมันน่าจะดีขึ้น สิบสองสิบสองชีวิตแล้วเหรอเนี่ย
จะปรับก่อนก็ได้นะ เราขึ้นไปอยู่บนนี้กัน
The shadow will soon spread.
Barrel through.
ปุ๊บ อ๋อมีอีโมดด้วยลมปานลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
อื ม กูได้ที่แล้ว
ลมหายใจออก อ๋อมีคนเป็น
อุ๊ย ของเล่นพี่อะ พี่อาไอ้
Let's go!
พี่ออฟไปไหมนั่นน่ะ
ตรงไหน
The shadow spreads.
อ๋อ ไปไปไป
เอาไว้ยิงคนเล่นเผื่อมีคนมาแถวนี้ แรงนะ
ได้ให้เจเล็งดีกว่าพี่ ไม่ใช่อะไรกระตุก <laughs> แล้วพี่เป็นตากล้องไง
ผมเป็นมือธนูอยู่บนนี้ก่อน
ดังดอกไม้บานอ๋อ
<chuckles>
อืม เท่ว่ะ
เฮ้ยนั่นซากุระ ปึ๊บขึ้นอะไร ละเลียดสอง
นี่เป็นไง มีโหมดด้วย
เอ้ย มันมองไม่เห็นมันเห็นไกลๆอยู่ ยังไม่เห็นคนฮะ
ไปไหนหมดวะ สิบสอง คน
สิบสองคน เราโอ้ ไร้เทียมทาน เหลือสิบเอ็ดแล้วฮะ
อืม มันตีกันอยู่แต่มัน
ไม่เห็น
เหมือนจะอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ไม่เห็นเลยนะจากจอพี่
แต่ยังไม่จบเลยมั้ง
เชี่ยเหลือสิบคนแล้ว <laughs> อยู่ได้หนึ่งในสิบนี่ก็ถือว่าอยู่มานาน แต่เราจะต้องเป็นที่หนึ่งถ้าทำได้
ใช่เราต้องเป็นที่หนึ่งพี่
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
เราต้องเป็นที่หนึ่ง
เราต้องเป็นที่หนึ่ง
ต้องเป็นที่ หนึ่ง ให้ได้ อา ปีนต้นไม้อยู่
อ่า
They're nearby.
นี่
ยิงมันปะ
อ้าวตาย อ๋อ ตี อ๋อ มันตีกันอยู่
They're nearby.
อ๋อโหตีกันไกลเลยนะนั่นน่ะ จะว่าไกลก็ไม่ไกลมากนะแต่ในจอพี่ไม่เห็น
Follow me, friends.
มีใครใช้สลิงปะ
ผมนี่แหละ ผมนี่แหละ
อ๋อ <laughs> ระแวง เฮ้ยเห็นเห็นมันยิง
ถ้ากูยิงโดนนี่กูโคตรเก่ง
ไปที่ปุ๊บอะไรวะ อืมเราก็อยู่ใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ พี่ยังมองไม่เห็นยิงไปพี่ยิงไปทางเดียวกับเจดีกว่า เฮ้ยมันขึ้นล็อกเป้าเว้ย
The shadow will
Huh? What?
หายเฮ้ยมัน
shortly begin to spread.
Why are you attacking me?
ยิงเจกลับมา เหรอ
ใช่พี่ ใช่
เราเดี๋ยวพี่รอมันให้ได้ระยะก่อนดีกว่า เชยไม่รู้ไม่รู้ว่ามันยิงประมาณไหน
อยู่ข้างใต้ครับ
ครับ แปดคน
The shadow thickens.
งั้น อีกฝั่งเหลือหก
เราต้องเข้าวงแล้ว ไปดีกว่า
ไปด้วย
อันนี้มาพี่ ทางนี้ดีกว่า เราจะอยู่ ที่เงียบที่สุด
มันมันวิ่งไปหาเจตัวหนึ่ง
หือ
มันมีคนวิ่งมาหาเจ
Go here.
รั่น ตือ ตือๆ
โหกอดทองด้วย
ๆ ๆ ๆ
Attack our enemies, or I shall make you regret it.
เฮ้ยใช้อันติเลยใช้อันติ
I shall purify the souls of their filth.
เชี่ยอันติโดนขัด
I love this part.
Now it may perform its function again.
Come to me and be healed.
แปด แปดคนสุดท้าย
ขอปั๊มแป๊บ
ได้พี่รอให้อยู่ แต่ไม่รู้มันตามพี่หรือเปล่า อ๋อมีคนอยู่บนต้นไม้เอ้ยเป็นด้วยหมีโคอาล่าเนี่ย หมีโคอาล่าฉันก็อยากเป็นนะ เติมเลือดด้วยอืม
My injuries afflict me no longer.
หือ
มันอยู่นู่นครับ
Our foes approach.
มีตัว
The shadow will shortly begin to
โอ๊ย Genshin มีกิจกรรมใหม่ด้วยเหรอเนี่ย
แล้วครับว้าว
spread.
อืม
Go here.
ไปต้นหน้า ไปต้นหน้า อืม ไปต้นหน้า
มันอยู่ต้นเดียวกันได้ไหมครับ
สวย อยู่ได้พี่ ถ้า ยกเว้นที่เดียวกันมั้ง
Let's go!
เราต้องเคลียร์สักตัว สักตี้กันมีไหมนะ อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียต้นไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่อะไรอะ
แม่งกูก็ว่ากูเป็นตุ๊กแก
The shadow thickens.
My blade is ready to unsheath.
เฮียเฮ้ยโดดตามมา
โอ้โอ หลบ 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 หลบ
อุ้ย เชี่ย
ออฟฟิศโดนไอ้นั่นเหรอ <chuckles>
อ๋อ โดนพี่
โดน
กงน้ำ
ใช่
อืม
แบบยัง คือใน Harry ก็โดนในนี้ก็โดน
อย่ายุ่งอย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกูไอ้ สัส
I shall purify the souls of their filth.
เฮ้ยอย่ามาอยู่กับต้นโอ้โหตายตายวิ่งหนีกัน โอ้โห
มาพี่ มานี่ มานี่ อุ๊ย อะไรอะ คนนี้ใครเนี่ย โอ้โฮ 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 ไม่เอา
มา
ไม่เอาขอร้องไม่เอา
ช่วยช่วยช่วย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันแพรรี่เป็นโอ้โห งามไส้
I was going to save
เรียบร้อย
<laughs> ตาย
you got in my way.
มึงเอ้ยแพรรี่เป็นน่ะ
Sorry.
อืม จังหวะนี้คือนัวแล้ว <chuckles>
ศิษย์น้อง เอาตัวรอด <laughs> ไม่รู้ว่าชุบได้ไหม แต่เสี่ยงอยู่
เขากำลังนัวกันเลย
เฮ้ย
ออฟฟิศต้องดูให้อะ
ขอบคุณครับ เนี่ยศิษย์น้องมาแล้วศิษย์น้องมาแล้ว
ตีกันอยู่พี่เราต้องรีบไปแจมอ่ะ
You have our gratitude.
ผมมีอันติอยู่พี่ได้อยู่
พี่ก็มีอันติ
I love
ปั๊มเกาะแป๊บ
Our armor is whole again. I shall purify the souls of their filth.
เฮ้ยทำไมมัน โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
My wounds are sealed.
เติมเลือดแป๊บ อือหือ
เฮ้ยชนะวะเนี่ย
เฮ้ย
เรียบร้อยเราชนะว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สุดยอดเลยศิษย์น้องโอ้โห
เฮ้ย
มายืนยืนทำหน้าปก
เราชนะว่ะ
เอาไม่ทันแล้ว เฮ้ยแชมป์เว้ย สุด
เฮ้ย
ฮึม
เกียรติยศชั่วนิรันดร์ว่ะ
เป็นไงล่ะ เสร็จ
อ้าว ตัวจีหายไปไหนอะ <chuckles> กว่าจะโหลด
<laughs> ยังไม่โหลดยังไม่โหลด
โอ้โฮออฟฟิศเป็นดินน้ำมันเลย
ใช่
เราชนะ
โอ้โหก็จัดหนึ่งเออ
นี่ไง
สุดยอดไปเลยฮะศิษย์น้อง
ก็จะหนึ่ง
<laughs> กำจัดไปหนึ่งอ่ะเฮ้ยคุณเฟิร์สรอบก่อนอ่ะที่ผมแบบมาลองคนเดียวอ่ะผมกะว่ามาลองเฉยๆผมหวดไปยี่สิบหก ยี่สิบหกคนเป็นแชมป์เลย
อื้อฮือ
เหมือนไปเจอผู้เล่นที่แบบ ไม่ได้เล่นนานด้วยมั้งแล้วก็เป็นผู้เล่นใหม่ครับ หลังจากนั้นเนี่ยแม่งพาผมไปเจออะไรก็ไม่รู้ โหดจัดไม่ให้กูได้ทดลอง โหลดไป เฮ้ย เอาว่า
เรามันโหดเกินไปแล้ว
เอ๊ะไปวัดกันไหมครับเจหรือว่าต่อได้หมดเลยเลือกเลือกได้หมด
ใช่เดี๋ยวผมค่อยมาครับพี่เล่นกันไปก่อนเลย
อ๋อ
พี่ไปเกมเทงก่อนก็ได้นะ
ได้ได้งั้นพี่ไปทำ quest เกนชินก่อนแล้วกัน
ครับเจอกันครับ
เป็นแชมป์แล้วแชมป์ โอ้โห โหลด โหลดไป กระตุกจัด เฮ้ยเดี๋ยวปรับ option ก่อน
นี่แบบยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวรอแกะพรุ่งนี้อะ
แกะแล้ว เช็ค
มันมีกล่องสุ่มที่ซื้อ
ไอ้เนี่ยนะครับ
มาอยู่ ยังไม่ได้แกะ
อ๋อ กล่องสุ่มนี่จัดตัวไหนมาบ้างอะครับ